นี่ว่าไม่โดนตก T M I E P สิบเก้าซีหนึ่งแท็กหนึ่งกลับมาแล้วกับนี่ว่าไม่โดนตกมาเป็นไง
ไม่โดนตก
มาไว
ไวมาก
ไวมากทุกคนเพราะว่าอะไร คือเราอะอัดกันอยู่เว้ยตั้งแต่ตอนเช้าใช่ปะแล้วก็อัดอะไรสักอย่างเสร็จปุ๊บแตกแตนมากเพราะว่าอยู่ดี
อ่า เออ
TREASURE ก็ปล่อยคลิปออกมา
อ่า
เอาเราไงเอาเราไง T M I Today ก็เลยน้องปล่อยวันนี้อัดเลยวันนี้จ้า
อ่าโอเค
ไม่ต้องตกใจว่าเออทำไมมาไวเพราะว่าไม่ใช่นิสัยของเรา
<laughs>
แต่ถ้ามาแล้วเออจังหวะมันได้ก็จะทำเลย
เออ
เอออะไปดู T M I กันจ้ะ ไปจ้ะ
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้จ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ อุ้ยต่อเลย อันนี้คือวันที่เป็น private stage
อื
เบื้องหลังเดินจุน
มอืมเนี่ย
<laughs> น่ารักอะ
อันนี้คือที่จัดที่จัดงานใช่ไหมเออ
ที่ที่แสดงใช่ใช่โอลิมปิกฮอลล์
저 희 오늘 투데이에
เอ้ยรุโตะว่า
리허설 하러 왔습니 다.
น้องตื่นยังอ่ะ
เออกำลังเพิ่งตื่นลุกลุกขึ้นมา
อ่าอ่า
แก เราควรได้อยู่ตรงนั้นไหมอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยมึงดูดิ
디데이 원이잖아요. 저희가 대 면으로 보여드리는 무대가 첫 무대여서 긴장도 되는 것 같아요.
โดยอง
확실히 본업이니까 재밌긴 해. 살 것 같아.
어, 여러 가지 많은 노래를 하기 때문에 네, 이제 굉장히 기대하셔도 좋을 것 같 습니다.
โอ้ยตื่นเต้นแทนเลยอ่ะ
โหไฟดีมากอ่ะอลังมาก
แก โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ โอ้ยหล่อจุง
투데이가 이십사 시간도 안 남았어요. 하루도 안 남았어요. 하루.
남았습니다.
아, 아. 하루도 안 남았지.
네 시 시작인데.
지금 네 시, 지금 네 시 넘었잖 아.
อันนี้รอบซ้อมหรือเปล่า
세 시?
เออ
그냥 한
ใช่ใช่น่าจะใช่
ใช่ที่เธอให้ดูใช่ไหม
이십사 시간 살짝 남았.
이제 진짜 본 공 연처럼 이제 하는 무대 예요.
โตะเหรอ ไม่ใช่โดยอง
ดูยัง
그래서
ใครใครมองเสียงข้างหลัง
นั่นน่ะดิ
โอ้ยดีผู้ชายชุดขาว อ่าซ้อม
지금은 이제 아무도 안 계
อุ้ยซ้อมเขายังใส่ชุดจริงเลยเหรอ
อุ้ย ใส่ชุดจริง
데
อุ้ยโตหล่อมากคุณพี่
최선을 다해 서
อุ้ย มึงพี่โยชิหล่อมาก
อุ้ยเขาทาเล็บด้วยเหรอ
ใช่ใช่โตทาเล็บดำ
น่ารัก
เฮ้ยแต่วันนั้นนะน้องหล่อทุกคนเลยอะเนาะ
เออน้องหล่อมาตลอดไง
เออ โอ้ยนี่โอ้ยตื่นเต้น
D-Day. 오늘 바 로 티
오 늘이
ละ
투데이예요, 여러분들.
큰일 난 점이 뭐냐?
จงอู จงอูตื่นยังก่อนลูก
긴 장이 슬슬 된다는 점이에요.
นอนไม่หลับเพราะตื่นเต้น เออเข้าใจ feel นี้นะ
그저께부터 계속 이제 몸 상태를 똑같이 유지 하기 위해서 잠자는 시간도 똑같이 만들었거든요.
โดยองโดยอง นอนเท่าเดิม
뭐 좀 먹고 싶어요.
เออคนนี้หิวข้าว <laughs> เมื่อวานลูก
카메라도 먹을 것 같고.
ต้องกินก่อน
อย่าเออเดี๋ยวมันไม่มีแรง
근데 오 늘 또 이제
저 자리가
ซาฮีเหรอ
ใช่ ใช่
원래는 연습할 때는 저 자리가 항상 안 채워져 있었잖아요.
저희를 보러 오시는 사람들이 있다고 하니까
มาชี
그게 지금 기대돼요. 근데 온라인으로도 보고 볼 수 있다는 게 또 더 기대되죠.
อืม
여기에 뭔가 그 간지러움이
เจอกระดิ่งเนี่ยหน่อยตรงนี้
아, 진짜 있어요. 이렇게 안에 간지러움이 긁어줄까요? 근데 아니라서
ให้เก่าให้ไหม
아니라서 못 긁고 아니라서 못 긁어요. 이건 팬들의 박수 소리와 발소리를
ตื่นเต้นแหละ
เออ
이렇게 긁어주는 이렇게.
시월 이일 두 시 반, 한 시간 반 뒤에 저희 Private Stage 투데이가
แกว่าน้องตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้น
เรายังตื่นเต้น
공식적으로 열리게 됩니다.
ดิ
เลยอ่ะ
박수 한번 주세요.
เออ
อุ้ยโตหล่อมาก
확실히 점점 쪼인다.
โอ้ยแกน่ารัก
약간 쫄깃한 맛이 있어.
ดูจนดิ
จริงน่ารักอ่ะ
จนแมวเหมียวมากอ่ะ
가만히 있어. 그 말만은 우리 정우가 한 마디도 없지 않습니까, 여러분?
โอ้ยพี่โยชิ
아, 이제 긴장되긴 한다.
จองอูไม่ พูดอะไรเลย
정우 많이 긴장했어.
เออ
ตื่นเต้น แหละ
근데 봐봐, 시뮬레이션 해봐.
ตื่นเต้นอยู่ตื่น เต้น
야, 우리 미쳐가네 딱 섰어.
ใครก็ได้เอาไอ้เครื่องอันนี้ออกไปได้ปะมันบัง
그 문을 열어주시잖아요. 근데 이제
เออ
น้องอ่ะ
이제 들어옵니다. 이제
야, 그런 거 얘기하지 마.
어, 대박, 대박. 그러면서 갑자기 빛이 보여.
와!
뛰어가면서 이제 인사하면서 이렇게 돌면서 오직 널 이렇게 조용히
김도영 스타트.
귀여워요? 애들 긴장하고 있는 거 보면. 별로 솔직히 별로 긴장 안 돼요.
อืม จ้ะ
가면 긴장되겠죠, 사람이니까. 근데 아직까지는 긴장 안 돼요.
เราเป็นเหมือนจีฮุนอะคือแบบเนี่ย
팬분들이 지금 복장하고 계신데.
ไม่ไม่ตื่นเต้นหรอกแต่พอถึงหน้างานอะประตูจะเปิดอะกูตื่นเลยแหละเออ
น่ะตื่นเต้นเนี่ยเออ เอออ๋ออ๋อเห็น
เออ
คือนี้ใช่ไหม
แอบเห็นดูเออ
เฮ้ย
เอ้ยน่ารัก
อ๋อใช่ที่โบกมืออะไรกันตอนนั้นปะ
อันนั้นหน้าประตู
อ๋อแล้วประตูใช่ไหม
มึงมึงจำเหมือนร้านกาแฟจำได้ปะเออ
เออ
정말 릴렉스하고 다시 샤워에 들어와.
เขาก็อยากเจออ่ะ
ใช่
Coming soon.
คือไม่ใช่แค่เราที่ดีใจเขาก็ดีใจที่เจอเราอุ้ยตื่นเต้นแทนอ่ะ
일단 공연 오 분 전이고요. 저 스크린 속 에 트메분들이 가득한데 아직 믿기지가 않아요.
เรายังหล่อจัง
제가 두 눈으로 보 지 않는 이 상 아직까지는 실감이 안 납니다.
ไม่อยากจะเชื่อเลย
긴장했어요?
เออจริงโอ้ยใช่หล่อมากออกปะ
너 도 긴장이 쉽지 않 아.
살짝 살짝의 긴장감은 있어야 돼요.
หล่อจริง
긴장 감 없이는 저 무대는
จริง
안 나와요?
만들 수 없어가지 고.
ถ้าคุณไม่ตื่นเต้นเลยก็จะวาดภาพไม่สวยเปรียบเปย
요 다 시 다시 다시 해줘 요.
อ๋อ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 
หนึ่งเอ อ
다시 딱 말해줘요.
말했잖아요.
아, 멋지게 딱 해야
พูดไปแล้วครับ
그 럼 명언이 명언이 아니에요.
죠.
โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นมึงเราต้องอยู่สักที่ปะวะตรงนั้นน่ะ
ประเทศเปิดยังล่ะ
อืมตื่นเต้น
อะไรอยู่เป็นคนร้อง
กูชอบอ่ะ เหมือนมันต้องแบบปล่อยออกมาเว้ยแบบให้มันหายตื่นเต้นอะ
เออ เออเออ
ชอบอะ ชอบที่แบบเราเห็นน้องอะว่าน้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันอะ
จริง เออ
โอ้ยน่ารัก
ไอที่มาสอนตบมือใช่ไหม
ใช่ หลัดมือหลัดเท้า โอ้ย เยอะนะเนี่ยคนอะ
เออใครๆก็อยากไปปะวะ
เยอะนะเว้ยโอ้
อ้าวเขาไม่มีแบบคนตกแต่งเหรอ
เออเออ อุ้ยมึงดีอ่ะ
อุ้ยเออ ไอ อยากไปโบกแท่งไฟแล้วอะ
โอ้
เฮ้ยเขาก็มีแท่ง
มีตอนจบเออ
감사합니다. TREASURE 메이커 여러분들.
น่ารัก
자, 여러분! 드디어 저희의 첫 번째 private stage 투데이가 끝이 났습니다!
โอ้ยโอ้โหพี่โยชิหล่อมากว่ะ
จริงจริง
오늘 완전 신기한 경험했어요.
뭐요?
살면서 두 시간 반이 제일 빨리 지나갔어요.
어, 인정.
อื
그래도 하셨던 거.
มสั้นจริง
하고 싶었는데 아, 지금 오래될까봐 참았어.
จริง
혹시 문제 될까봐.
อ๋อ
다음에 다 하고 싶은 거 다 하지 뭐.
고생하셨습니다. 진짜 멤버들
สร้อยพี่เขาเยอะมากเลยนะ
จริงจริงทุกคนอ c เซสซอรี่แบบ
เออ
หล่อทุกคนเลยโอ้โหดูรูปสดดิ
เออเออ
ทุกคนหล่อมาก
하나, 둘, 셋!
น่ารักเอาจบเลยเหรอ
실수한 거는 어쩔 수 없어. 열심히 해도 실수한 거는 사람이면 실수할 수 있어. 그러니까 다음부터
อุ้ยดีจังเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งอะเนาะ
푹 쉬고.
อุ้ยพูดดีมากเลยอะ อุ้ยรูปนี้ไงฟางรูปหน้าจอ
อ๋อ
น่ารัก อุ้ยรูปหน้าจอดี
<laughs>
จบเลยเหรอสั้นมากคือตื่นเต้นอะดีใจที่ได้เห็นเบื้องหลัง
อืม
ดีใจที่เห็นว่าน้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้เจอทือเมย์
แต่มันสั้นไปมากเลยอะ
ใช่มันสั้นไปมากตอนนี้คุณแบบยังเหมือนเพิ่งเริ่มอะ
เออ <laughs> เหมือนกำลังจะเลิกอ้าวแต่มันคือจบละ
มันจบแล้วเหรอเจ็ดนาที อ่ะจบละใช่ถ้าถ้าเริ่มก็คือไปดูเออซื้อดูต่อ
<laughs> อ๋อเขาทำเขามีฉายยังอ่ะ
ไออันนี้เดี๋ยวทำ เผื่อจะทำดีวีดีออกมาก็เลยเอออาจจะปล่อยออกมาแล้วแบบโอ้ยอยากดูต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ประกาศขายดีวีดี
อ๋อ ว่ากลัวนะกลัว
กลัวมาแน่
เพราะว่าพ่อค้ามากนะ
<laughs> มาหน้ามาพ่อค้าออนไลน์เป็นพ่อค้าแล้วก็ยูทูบเบอร์
วงเนี้ย เออ
รบกวน
<laughs> ไม่ร้องเพลงเหรอไม่ร้องเพลง
ไม่ร้องเพลงรบกวนวาย จี นะคะคำสักทีคือมึงทุกครั้งที่แบบมีแจ้งเตือนจากวาย
เออเออ
จี อ่ะกูตื่นเต้นมาเรียกว่าไม่ใช่
เออเออไม่ใช่
แล้วไม่ได้ขายของเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออซื้อ
<laughs> ขายของซื้อไหม เออ
พี่อยู่ในวงการตุ๊กตาจนพี่งงแล้วว่าพี่ติ่งใครอยู่เออ อ่ะใดๆก็คือดีใจที่ได้เห็นเบื้องหลังว่าเออทือเมย์เองอ่ะตื่นเต้นที่จะได้เจอน้องได้ดู
อืม อืมอืม
private stage แล้วก็ รวมถึงทือเมย์ที่อยู่เกาหลีอ่ะคือจะได้เจอน้องจริงๆแบบตัวเป็นๆ
อืม ใช่ใช่
เออแล้วน้องเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบได้เจอทือเมย์เออเพราะแบบเขาก็ยังไม่ได้แบบเดบิวต์ออกมาก็ยังไม่ได้เจอเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ก็เจอแค่คาเฟ่วันนั้น่
ใช ดีใจที่เห็นน้อง ตื่นเต้นกับการได้เจอแฟนคลับเออ
อืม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 แต่ตอนแรกอะถ้าไม่มีอันเนี้ยเราก็คิดไว้อยู่แล้วนะว่าน้องน่าจะตื่นเต้นแหละเพราะจะหลังไอ้ตรงคลิปคาเฟ่นั้นน่ะก็น่าจะรู้อยู่ว่าแบบเออน้องเขาก็ตื่นเต้นอยากเจอ
ใช่ ใช่เออ เออว่าเขาก็แบบตื่นเต้น ใช่แต่พอแบบพอได้เห็นอันเนี้ยมันเหมือนแบบเออมันมันก็ประทับใจที่แบบเอ่อเราได้เห็นเขาเหมือนกันว่าแบบเออเบื้องหลังเขาเป็นยังไง
อืม ใช แล้วเขาก็ซ้อมตั้งใจซ้อมอืม
ใช่ ดีใจอ่ะ ขายดีวีดีก็ได้เดี๋ยวซื้ออ่ะสรุปซื้อ ไม่ไม่งั้นรบกวนออกมาออกเครื่องที่อ่านดีวีดีมาด้วยได้ไหมเพราะว่ามันไม่มีเครื่องดูอะ
เออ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 
ณตอนเนี้ยโลกเอออะ ก็ดีดีใจชอบมากแล้วก็รบกวน comeback สักที นะคะก่อนที่จะแบบมีดวงมีเดียอะไรจะออกมารบกวน comeback ได้แล้วอ๋อรหัสไงเมื่อวานที่ส่งไปให้
อ๋ออ่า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 
เออเออ วาย จี อ่ะโพสต์ในทวีตเออเขาเออไม่ไม่ใช่โพสต์ในทวีตเขาทวีตเออแล้วก็แบบอ่ะช่วยแก้โจทย์เลขให้หน่อย
อืม อืม
แล้วก็ออกมาเป็นเลขคำตอบอะคือสี่สองศูนย์หนึ่งสอง
อืม
คือเลขอะไร
เออ
พอเขาทวีตปุ๊บกูทิ้งงานทุกอย่างหยิบเครื่องคิดเลขกดกดกดสี่สองศูนย์สองแล้วไงต่อได้คำตอบแล้วแล้วไงต่อใครก็ได้บอกด้วย
เออ
ใครก็ได้บอกด้วย
แล้วเขามีเฉลยยังตอนนี้มีเฮ้ยจริงเหรอ
ไม่มี เออแต่ก็แบบไม่รู้อะอาจจะเดือนพฤศจิกาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นนานไปมากอะปางพฤศจิกา
เฮ้ยพฤศจิกาก็เดือนหน้าแล้ว
อ้าวเฮียเออใช่วะนี่ตุลาแล้ว
นี่ตุลาเออพฤศจิกาเดือนหน้าแล้ว
มึงทำไมไม่มาสักทีประเด็นคือว่าเขาอะสันนิษฐานกันว่าจะเป็นวันที่สิบสามเดือนสิบ
อ่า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  อ่าอ่าตอนแรกที่คอนเสิร์ตอ่า
เพราะว่าที่เออเพราะว่าที่เยดำอะหนึ่งสามสิบสามเดือนสิบถือเมทุกคนนั่งรอหน้าฟีด
อ่าอ่าอ่า เออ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 
สี่ทุ่มเงียบกริบกริบแบบกริบมากจนกูแบบสี่ทุ่มสิบไหมหรือไงกูก็นั่งรอ
ไม่หรือว่าเป็นสะเป็นสิบสามอีกวันหรือว่าแบบช่วงเช้าอย่างงี้ป่ะก็กริบ
ก็กูก็คิดกูก็รอแล้วกริบ กริบแบบ เราแบบถือเมนั่งเหงาเลยอะอยู่ทำอะไรแล้วแบบกูมาทำอะไรตรงนี้
<laughs> เออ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 
<laughs> คือแบบไม่ปล่อยอะไรมาสักทีเอออาแต่ก็ไม่เป็นไรยังไงน้องก็คำแน่เพราะเขาบอกแล้วว่าเขาจะมาแน่ภายในปลายปีนี้
ศูนย์ ก็พฤศจิกาไง <laughs> ภายไปปีนี้ธันวาก็ภายไปปีนี้มึงใจเย็นกับน้องก่อน
อ่ะ ทุกคนไหนๆเราก็รอมาขนาดนี้แล้วเนาะเออเขามาแน่เตรียมเงินให้พร้อมแล้วกันเออ
เออ เออเราจะไปหน่อย เออ เขามาแน่แต่เขา
เขามาแน่
เขามาช้าหน่อยเขามาช้าหน่อยเออ
เออเขามาสนานพี่รอได้
เออเออเออ
ไหนๆพี่รอมาขนาดนี้แล้วเอออ่ะประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันในคอนเทนต์อื่นๆของ
เออเออ
TREASURE นะจ๊ะใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนึ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมมาติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย